โอเคครับท่านผู้ชม ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม KN KONGKING กันอีกเช่นเคยนะฮะ อ่าผมว่าผมน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อรายการนะฮะ เออนะ เปลี่ยนเป็น KN ดีไหมเออจังหัวมัน เนอะแล้วก็เราวันนี้เราจะมารีวิวฮีโร่ใหม่นะฮะ จริงๆผมจะเอามารีวิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ แต่ว่าเซิร์ฟมันล่มนะฮะ ก็เลย อืม ตามสถานการณ์ นี่ฮะ หน้าตาของตัวใหม่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนใครไม่รู้เลยไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ว่า <laughs> โอเคฮะ แล้วก็มาพร้อมกับ skin ใหม่ของคิริโตะนะฮะ นี่ฮะ อืมอ่าอย่างเฟียวกระเทียมเจียว อืม อืม ก็ประมาณ ราคา skin นี้มีเพื่อนผมบอกว่าประมาณสามพันกว่าๆนะฮะสำหรับคนที่เหมาหมดแผง เอ๊ะถ้าหาห้องโพสไม่เจอนะฮะ ก็เหมาหมดแผงไป แล้วก็สำหรับใครที่ดวงดีก็สองพันกว่าก็ได้เลยนะฮะ ใครอยากได้ก็นะฮะ อยู่ที่ดวง ผมไม่มีดวงฮะ ก็เลยไม่สุ่ม โอเคฮะ เราก็ไปดูกันในเกมดีกว่าฮะ ว่าตัวนี้มันจะโกงแค่ไหนกันเชียว โอเค โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมมาที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอเคฮะ ผมจะเล่นในตำแหน่งของป่านะฮะ แต่ผมว่ามันไม่ควรป่านะฮะตัวใหม่มันควรยืนเลนซะมากกว่า แต่ว่า อ่า นะฮะ ไม่มีใครป่า ผมก็เลยต้องมาป่า ใช่ เราต้องมาป่า เราจะทำหน้าที่ป่าให้ดีที่สุด ชึบชึบชึบปึ๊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 บแปะโอเค เอ๊ะแต่ผมว่าถ้าออกตีแรงมันเหมาะไหม ผมว่าออกเป็น อ่า อันนี้ดีกว่าฮะ ขวานอะไม่วิโอ้โหบัตรไปแล้ว โอ้โห เพื่อน ออกเป็นขวานน่าจะดีกว่านะฮะ เพราะตัวนี้มันบางมากๆ แบบ เออ ดูสิฮะ ต้นเกมมาก็สี่หลอดนะฮะ พอๆนาคอสเลย นาคอสสี่หลอดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ได้เล่นนาน ปึ๊บปึ๊บอ๋อเก็บสติ๊กไม่ครบ เซ็งเลย ชิบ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 อืมนี่ไงแล้วก็ฟาร์ม creep ตัวเล็กนะฮะ เทคนิคการฟาร์มจากพี่สกิททีวีนะฮะ ก็คือทุบอ่าแดงตายปุ๊บ แล้วก็เรามาจัดการฟ้าต่อนะฮะ อ่า เทคเทคนิคดีๆจากอ่าพี่สกิททีวีนะฮะ เขาไม่ได้โฆษณานะฮะ
So I know how precious life is.
เฮ้ยเลนกลาง ขอตังค์หน่อยนะหิวตังค์อืม ฉึบทะลุมาได้
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
นะรอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยว เลี้ยวแมวแมว แมวเลยล่ะ เราไปช่วยบนก่อนดีกว่า เราจะมาเอานกเฉยๆ จะโดนปาดไป โตโร่เล่นซับเหรอ อ้าวแล้วทำไมมาอยู่เลนบนล่ะนี่ แกะชิบหายแล้วครับถอยถอยก่อนไม่งั้นเราล่วงแน่นอน ไม่นะโตโร่ โอ้คนดีๆต้องมาตาย น้ำเน่าชิบหายเลย เอ้ยผมคงไม่ติดเลี้ยงแล้วนะ
I've known death, so I know how precious life is.
โอเคกันเลนกลางก่อน ได้ตังกลางอีกแล้ว อืม
They need a sword, but I'm just
งั้นฝั่งเราก็มีมาหลอกแล้วเหรอ พุ่งไปเจอลาวิว ลงมาช่วยเพื่อนไอเวนเลย นี่ไง กาลีมา นี่มันยังไม่ตายเมื่อกี้ อ้าวเราก็ไม่ได้คิวด้วยเราถอยก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะตายนะฮะ โอ้จริงเลย เราต้องฟาร์มให้เกิดก่อน ขอแค่คิสักชิ้นนะฮะอ่าดาบคิ ชิ้นเดียวก็ทำให้ฮีโร่ตัวนี้โหดได้แบบสุดๆไปเลย มันกับคัมพานี่อ่ะ อ่าได้คิมาชิ้นหนึ่งก็ อยู่รอดแล้วนะฮะ วาร์ปก่อนดีกว่า อ่าแล้วก็รองเท้านะผมแนะนำให้ออกเป็นรองเท้าเกราะนะฮะ อ่าสำหรับใครที่เลือดบางๆฮะเอาไว้ฟาร์มแรงๆก็แนะนำเป็นเกราะนะฮะน่าจะดีกว่านะฮะ แล้วก็อ่าฮะสำหรับใครที่อยากเล่นแบบผมเล่นแบบส้นตีนนะฮะ นี่ฮะรองเท้ายืดลงมาพอดีเลยโอ้โหเป๊ะแล้วเฮ้ยรอขี้ก่อน เอาไว้วิ่งเดินเลนฮะ แล้วก็นะฮะเวลาถือดาบอ่าเจ้านี่ไม่สามารถอ่าฮีโร่ตัวใหม่นี้นะฮะไม่สามารถฟันได้นะฮะเวลาเอาดาบเก็บไว้ข้างหลังนะฮะ
Even if I forget my name,
มันก็ถูกแล้วเปล่าวะเออนะ
her smile.
มันคงไม่บั๊กเอ่อถือดาบเอ่อสี่อันหรอกนะ นี่มาหลอกเปิดมังกรวะ นี่เอาหน่อยดิเพื่อนมาช่วยนะเพื่อน มาช่วยรัดนะเพื่อน ไม่ได้มาช่วยตี ก็ช่วยตีนั่นแหละนะ ปึ๊บ อือฮะ
Known death, so I
เราเจียมล่างหน่อยดีกว่า
precious life is.
เฮ้ยมาหลอกเราห้าวจัง โหโดนติดติมคัมฟินี่ เฮ้ยเราไปไม่ได้ พรึบดงตีน โอ้ผมไม่ได้อีกแล้วโอ้โหโดนแต่คนลัด นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> เราต้องเล่นแบบ play safe ไปก่อน โอ้รับอยู่เราตอด ตอดหมดเลย
One of these days,
เราถอยก่อนดีกว่าเราเอ้ยเราเอา buff ฟ้าฝั่งเขาก็ได้ เราไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณฝั่งเราเราเอาฝั่งเขาอะเออนะทำไมฝั่งเขาไม่เกิดด้วยใช่ ต้องคิดได้แบบนี้สิฮะถึงจะฉลาดทุยวีน ด่าตัวเองนะไม่ได้ด่าใครทั้งนั้น
I've known death, so I know how precious. Yeah!
อืมลาวิวที่ว่ารัวไอตัวนี้มานี่รัวกว่าเยอะเลยอ้าวไอวินโอ้โหพูดปุ๊บเหมือนแทงใจ โอ้โห ลาวิว จับโดนนะลาวิว โอ้โหลงมาว้าวอีกแล้วเอ้ยเรา buff แดงดีกว่า อืมได้ buff แดงมาฝั่งเขาด้วย เฮ้ยมาหลอกนะตอดป้อมนะเพื่อน จัดการมาล็อกก่อนดีกว่าไหม ได้เหรอเจ้าเหรอเจ้ากันเหรอเจ้าเหรออ่ะเจ้าเหรอ อือหือ ลงมาสับหัว อืมได้เขาไป ช่วยไปห้าแล้วนะฮะเป็นฟาร์มที่ยังกับเล่นเป็น support นะฮะ ฟาร์มเล่น support น่าสนอยู่
The past is a dream.
ชึบอืมตีมังกร เอ่อรอบที่แล้วผมเล่นนะฮะโดนมังกรทุบตายเนื่องจากเลือดโคตรบาง นะฮะอ่าก็ระวังไว้หน่อยนะฮะสำหรับอ่าข้อนี้นะฮะ คือเลือดมันบางนะฮะ บางจัดๆไปเลย สุด epic
I'll find my old self.
โอเคเราคงไม่โดน creep ยิงตายหรอกนะเออมันจะเป็นอะไรที่อนาถมากเลย โอเค warp ต่อ อืมได้ขีดมาแล้วหนึ่งชิ้น ต่อไปก็เป็นสกิลสติ๊กนะฮะ skill stick อ่าโอเค อืมได้ขี้มาชิ้นหนึ่งนะฮะดูสิฮะ อ๋อขี้นี่ติดรัวๆ อือหือขี้เพิ่งแค่ชิ้นเดียว
Yeah!
โอเค ไม่แป๊บนึงผมลดเสียงยังวะ บิดเลยเหรอ อ้าว ขอ buff ก่อนเราห่วง buff <laughs> เราไม่ห่วงคิวนะฮะเราห่วงฟาร์ม เป็น เอ่อผู้เล่น แบบอะไรนะ เรียกไม่ถูก อ๋อลงตรงนี้แหละน่าสนนี่ตรงนี้น่าสน เฮ้ยมาหลอกมาหลอกนี่ชอบหลอยจังวะ โอ้จะเอาป้อมหน่อยไม่ให้อะไม่ให้ป้อมเขาไม่ให้ป้อม ฝั่งเขาฟาร์มไม่ค่อยเกิดเลยนะฮะ ให้เรากันกลางก่อนดีกว่า ห่วงกลาง โอ้ยเชี่ยนี่ โอ้ยมันมันมันเอาอ่ะมันเอามันเอา โอ้ยชิบหายแล้วดงตีน โอเคฮะอือหือ นี่คือความบางของตัวฮีโร่ตัวนี้นะไม่ใช่หรอกมันคือความโง่ของผมเอง นี่ทำไมแรม skin สวยจัง เขาตีมังกรแล้วว่ะ สกอร์ผมโคตรชอบเลยนะเลขเลขโคตรสวยเลยนะฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ขอแจมหน่อยอ้าวไอเวนโดดลงเพื่อน โอ้โหเสียดาย ulti แทนที่จะเอาไว้เข้าไฟ ดันเอาไปเออ เนี่ยฮะอ่าฮีโร่ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับการเข้าไฟนะฮะเหมาะสำหรับการหนึ่งหนึ่งซะมากกว่านะฮะ แต่ถ้ามากับเพื่อนลุมฮีโร่ตัวเดียวก็น่าจะโอเคอยู่นะฮะ นี่คือข้อเสียของฮีโร่ตัวนี้นะฮะ ถามว่าแหละฮีโร่ตัวนี้แรงไหมฮะ ผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งนะฮะ โดนเอ่อผมไปลองเล่นมาแล้วนะฮะฟอร์เรนโดนไปชุดหนึ่งนี่น้ำตาให้น้ำตาออกนะฮะ คือโดนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บแตก เอ่อเข้าใจหรือเปล่าฮะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไปลองกันเองนะฮะ ผมไม่จ้างเลย เฮ้ยฝั่งเขาฆ่าสองแต่ตายเยอะกว่าเราอ่ะเราตายสองเอง เดี๋ยว ผมว่าผมน่าจะตามไปด้วย ให้เปิดดักเหรอ โอ้เราพิวยิงโคตรรัว เออลาบิวน่าจะรัวที่สุดแล้วนะฮะ นี่เนี่ยลาดัก โอ้มามาหลอกทีมเขาก็ เออเป็นแชมป์ตีป้อมหรือไงเออทุบแต่ป้อมนะทั้งวัน อืมยี่ไง โอ้ไม่ได้สักคิว เออได้คิวหนึ่งก็โอ้โห คนเสียงหล่อด้วย โอ้ ป้องกันดีกว่า เราออกนี่นะกันไอ้ ไอ้นี่นี่นี่ อีกนิดเดียว เออ ใช่ฮะ อีกนิดเดียวจริงๆ เราก็ไปฟาร์มต่อ
One of these days,
ตามภาษาเรา
I'll find my old self.
แล้วเราฟันอะไร โอ้โห ฟันลมโคตรเก่งเลย
Attack the Abyssal Dragon!
นี่เราจะโดนแก๊งแบงค์อีกไหมวะ ถ้าโดนแก๊งแบงค์นี่เรียบร้อยนะ
Even if I forget
นี่ ป้อมตรงนั้นนะเอ้ย
I'll remember her smile.
ดีนะเบรกทัน โอ้โห
Stick around!
เอามันเพื่อน เอามัน เอ้ย แล้วติดสตัน อ้า เสร็จเรา หนึ่งคิว กดสโลว์ ฮึบ เฮ้ย รอเลี้ยว รอเลี้ยวพลิ้วกว่า รอเลี้ยวพลิ้วกว่า เฮ้ย แต่เรา แต่เราโหดกว่า เออ เวรกรรม โอ้โห เดี๋ยวผมทำไฮไลท์ให้นะฮะ ช็อตเมื่อกี้สุดๆไปเลย เอาเป็นไฮไลท์ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ ฟังเข้านะฮะ ผมจะมีไฮไลท์ให้ท้ายคลิปนะฮะ โอเค ไอโตโร่ โตโร่มาอีกแล้ว โตโร่สายเนียนป้อม เนียนตรงไหนวะ โอ้โห โอ้ ไม่นะ คำฟรี คำฟรีเขาแรงกว่า ชิบหายแล้วฮะ เราเหลือคนเดียว ไม่นะ
My life, reborn for the battle.
โอ้คีบโคตรเยอะเลย โอ้โห ขี้ ขี้ ไม่ใช่คีบนะฮะ ขี้ โอ้หาขี้ราชัน เราต้องอยู่แต่ในป้อมไปก่อน รอสหายเกิดนะฮะ รอเพื่อนเกิดก่อน
I'll find my old self.
ชิบหาย ไม่ได้ดูเลนกลาง แตกแน่นอน เอ้ยบนบนบน เราต้องการป้อมสุดชีวิต ป้อมคือหัวใจของเกม โอ้โห พูดโคตรเวอร์เลย อืม เรียบร้อย โดนแทงสองตัวลุมกระตืบ โอ้โห Dark Slayer นี่ ลง ลงตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอ้โห ไอ้นี่ ไอ้นี่ฉลาด ลุยเพื่อนลุย โอ้ย ลุมกระตืบมัน ทำไมคลิป อ้าโคตรแรงแรงเกินคำฟีนี่ ไอ้ทุบป้อมทุบป้อมเพื่อนทุบป้อม โอ้โหโตโร่สายเบรกนะฮะ เราจะมารีวิวโตโร่โอ้โห รีวิวเขาให้นะฮะ อ่าฮะ โอ้โหป้อมเหลือครึ่งหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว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 คุ้มกันกัน โอ้ยแค่เดียว
Born for the battle.
เราจะเป็นพระเอกให้ดู พระเอกนายเอกนะ เดี๋ยวเบรกไม่ทันนะ มันโดดตรงนี้เลย ฟอกเวฟ อ้าวไอเวนอันติใส่เพื่อนอีกแล้ว กดอะไร โอ้โห อือฮะ
Yeah.
โอเคเอาไปเลย เราต้องตีดาร์กแล้ว โอ้โหเขาตีมังกรกันอยู่ ตีมันเลยนะ ไม่ชวนกันเลยนะ เฮ้ยผมจะโดนมังกรทุบตายนั่น เขาได้เกินมาแล้ว โอเคจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลย
So I know how
อือหือเกือบตาย โอเคเออลงตรงนี้เลย โอเคคำเฟยยังเหลืออีกเกาะนึง โอเคสวย จบเลยจบเลย จบเลย โอเค วินาทีเกมนะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยกดแค่ไลค์กับกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ อ่าฮะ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 บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอ้ยผมขอไปดู เอ็ม วี พี อ่ะโอ้ เอ็ม วี พี มาหรอกโอเคฮะไว้